มันปูก็ออกแล้วครับ พี่เบิ่งดอกครับยังมีอีกรุ่นมีใหญ่ใส่บิ๊กๆนี่ครับสุดยอดความนุ่ม
ตัวนี้ดอกน้อยเพิ่นจ้า
เอาเห็ดเผิงเอียงแดงข้ามแล้วก็
เห็ดละโงกจ้า
เอาอย่างนี้อีกหนึ่ง
อีกนะจ้า โอ้เป็นเงาเป็นโกดีแท้ เสนอมา สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้าพบกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบพ้อกันในตอนสายๆนะครับ อากาศก็มืดครึ้มอยู่ครับของวันอาทิตย์ที่17นะครับเนาะเมษายน2565ครับวันนี้มาพิกัดได้น้องหนึ่ง
วันนี้มาวัดน้องเมฆจ้าพี่น้องมื้อยังหนึงว่าได้ขึ้นภูเนาะจ้า
เปลี่ยนพิกัดเปลี่ยนหมายนะครับไปลุ้นกันเบิ่งครับว่าในบ้านน้องเมฆนี้ ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนี่สิมีเฮ็ดหยังเนี่ยนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ เข้ามาเริ่มต้น
เห็ดละโงกจ้า
หมวกเหลืองจูมใหญ่งามๆเลยเนาะ
จ้า
นี่ก็เข้ามาเลาะในป่ายางนาคือเก่านะครับสภาพอากาศก็มืดครึ้มอยู่ครับ ตอนนี้ก็2 โมงกว่าๆแล้วนะครับ แต่ว่าฝนบ่ตกนะครับพี่น้องมืดครึ้มซื่อๆก็มาเฮ็ดหยังหนึ่ง
เห็ดผึ้งเขาใหญ่นะจ้า
ทองเหลืองๆนี่นะครับ
จ้า
นี่ละเอกลักษณ์ของป่ายางนา
ตัวนี้จูมเพิ่นเนาะจ้า
นี่จุ่มหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นี่อีกจุ่มหนึงจ้า
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
โอ้ดอกนี้คือหัวหลุด ดอกหน่อยมันกระปกไว้เนาะ
ใส่เลยหนึ่งหนึ่ง
นี่จ้า
มาเอาอีกมัน
โอ้ยน้องเงานี่ นะ
เป็นเงาเป็นกอ ตัดขาออกดีๆหน่อยหนึ่ง
นี่
นี่คือ
จ้า
มีแมงไหมมาตอมเหมือนกันในเห็ดชนิดนี้เนาะ
จ้า
ครับเบิ่งทองเหลืองๆผลดอกหนึ่งครับ
จ้าจุ่มสวยๆเลยจ้านี่ เห็ดผึ้งดำจ้าบัดนี้ อีกดอกหนึ่งจ้า นี่จ้าตัวนี้ใบตองปกเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นเลยออกสีขาวๆยำคึดๆดีแท้ๆจ้าพี่น้อง
ดอกหนึ่งครับ มาเอาเห็ดเผิงซะก่อนนั่งสิพาเข้าไปเบิ่งเห็ดบดดินเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ข้ามานครับ
โอ้ยปัวก็พวกปัวคนน่ะ อีกดอกนึงจ้าเห็ดผึ้งดำนะจ้า นี่อีกจ้า
รสชาติความแซ่บ
สองดอกจ้า
อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้ดอกสิบ่ดำแห้งคือจั่งเขาเมื่อวานเนาะน้องหนึ่ง
จ้า เห็ดผึ้งดำอีกจ้า นี่ก็แฝดเลยจ้ะ อีกจ้า อีกจ้าเอาเห็ดผึ้งดำจ้า
สังเกตขากับท้องเนี่ยครับ สิบ่คือเห็ดยูคา รสชาติก็ต่างกันลิบลับเลยครับ
เห็ดละโงกดอกนี่จะเปาะอยู่จ้ะพี่น้อง เอาสีดำแล้วก็มาเอาสีขาวจ้าบัดนี้
เริ่มเห็นแล้วครับเห็ดผึ้งไข่นี่ลักษณะ
จ้า
ขาวนวลเลยครับ บางหมองเอิ้นเห็ดผึ้งข้าวเจ้าครับ นะครับ
เห็ดผึ้งขาลายจ้าบัดนี้ สองดอกจ้า เอาเห็ดผึ้งเขาขาขนจ้าบัดนี้ ดอกงามๆเลยจ้า
หลากหลายสีเลยครับเห็ดผึ้งเฮามื้อนี้ ตอนนี้ก็ฟ้าเปิดแล้วนะครับ เห็นแสงแดดแล้วครับบาน เกือบ9 โมงแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อครับว่าสิมีเห็ดหยังแหน่มื้อนี้ อยู่ภาคพื้นนี่นะครับอ๋อ
เห็ดละโงกแดงจ้า
เห็ดผึ้งเขาขาคนแล้วก็ละโงกแดงเนาะ
จ้า
ยังอีกบ่น้องนึง
ยังอีกอยู่จ้า
ครับสีแดงๆสวยๆเลย เอารวมกันเลยครับมื้อนี้แต่ว่าก็มาสองตาอยู่นะน้องหนึ่ง
จ้า
บัดนี้เอาเห็ดละโงกแดงนี่ก็
เห็ดบดดินจ้ะ
เอามาเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งหนึ่งกับเห็ดบดขอน นี่ครับลักษณะสิคล้ายๆกัน ก็เอิ้นเห็ดบดเนาะครับเนาะ
เนี่ยหาใบใหม่ห้องตาก่อนไอ้วิน
ครับลักษณะการเกิดของเห็ดบดขอน แต่ว่าตัวนี้แห้งแล้วนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ผลบานเห็ดบดดินครับ รสชาติก็บอกไปแล้วแต่คลิปเมื่อวานวันที่16นะน้องหนึ่ง
จ้า
มื้อนี้ก็เก็บเลยครับ เห็ดหยังน้องหนึ่งมา
โอ้ยเห็ดผึ้งขาลายจ้า
อู้ขา
งามแห้งจ้า
เอาขาลายแล้วก็
เห็ดผึ้งเขาน้อยจ้า
บ่แม่นขาคนนะครับนี่เพิ่นเขาน้อยครับ
นี่จ้าเอาเห็ดผึ้งเขาน้อยแล้วก็มาเอาเห็ดบดดินจ้า เฮวิน
เกิดนำกันกับดอกปะคาโมงเลยครับ
จ้าเห็ดบดดินนะจ้ะ นี่จ้า ดอกสวยๆเลยจ้า อีกจ้าอีกย่างอยู่จ้า จ้าเบิ่ง ดอกก็งามอยู่จ้า ทั้งลุมก็เกิดเนาะ
เริ่มสะสมแล้วครับ มื้อนี้เอาทีละช็อตครับ อย่างอีกครับ ดอกสวยๆ
งามแฮงเนาะ นี่จ้า นี่พี่ ดอกเพิ่นก็งามอยู่จ้ะสดดีอยู่
ครับพื้นนี่ก็งามบ่แพ้ถึงเขานะน้องหนึ่ง
จ้า น้องหนึ่งต่างเศร้ามีแห้งนำจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ขึ้นเขาเนาะจ้ะ มื้ออื่นก็สิได้ส่งของอีกจ้ะ มื้อฮื้อเฮาจังไปเนาะจ้ะปุ่นให้วิน
เคลียร์พื้นที่ซะก่อนเด้อครับแนวนี้
จ้าน้องหนึ่งเบิ่งละจ้ะน้องหนึ่งจังกะเอาเนาะจ้ะเนาะ
ลักษณะพี่น้องเห็นบ่
ร้อนหัวบ่เห็น
เกือบเหยียบครับบางหันนี่ครับปุ่น
มันสิบ่เห็นเนาะจ้ะ เอาน้องหนึ่งปาดปิดทางเลย <laughs> ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดบดดินนี่แหละเนาะจ้ะ เกิดหลายแน่จ้ะ
กับ เห็ดเผิงทั่วไปนะครับคือต้นคลิปแล้วน้องหนึ่ง
จ้า
เผิงยังละน้องหนึ่ง
เห็ดผึ่งเหลื่อมหรือว่าเห็ดผึ่งขาขนเนาะจ้ะ
ลักษณะดอกสีเหลืองๆน้องหนึ่ง
จ้า
ครับขาเป็นคนๆเนี่ย ท้องที่ว่าคือกันกับเห็ดเผิงน้ำอ้อยได้เนาะกับหลังเบิ่งแน่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ครับ
ตัวนี้เห็ดผึ่งรวมเฮาเนาะ เอาเห็ดผึ่งน้ำอ้อยเฮาเนาะจ้ะ
เห็ดเผิงเหลื่อมแล้วก็เบิ่งทองครับแตกต่างกันเลยครับ ตัวนี้สิเป็นเหลียบเลยครับใต้ห้างเผิง
เอา โกนลงแล้ว
เป็นกอเลยครับ
จ้า ยังอีกจ้ะ จ้า
เงินปาดดอกนี้ได้หนึ่ง
จ้ะ
เอาเห็ดเผิงคาลายเลย แกงร่วมกันนี่สุดยอดเนาะน้องหนึ่ง
จ้า อีกดอกนึงจ้ะ
ดอกที่สามของหมูนี่เป็นเผิงคาลาย คือขึ้นมาเนี่ยแหละ
ขาลายดอกที่สี่จ้าหมูนี่
สวยๆเนาะ
จ้า
คาลายแล้วก็
ผึ่งหอมจ้าเกิดน้ำกันเลยจ้ะ จ้า
เนาะเห็ดหยังบ้านหนึ่ง
เห็ดผึ่งขาขนอีกเนาะไอ้วินเนาะหรือว่าเห็ดผึ่งเหลื่อมจ้า
เบิ่งทองที่ว่าคือกันกับเห็ดผึ้งน้ำอ้อยบางหันนี่
จ้าขันจับเปลี่ยนสีโหลดได้จ้ะพี่น้อง
หลังสีเหลื่อม
จ้า
ๆสีใดน้องหนึ่ง
น้องนึงว่าสีน้ำตาล เห็นบ่ น้ำตาลออกเหลืองๆเนาะ พุ่นน่ะ ใบตอง พี่พุ่น
แล้วมาเอาเห็ดอันนี้มาให้พี่น้องเปรียบเทียบเบิ่งใส่กันนี่ จักดอก
เห็นเนาะนี่เด
ถึกมือน้องหนึ่งจะเป็นสีแนวนั้นเลยครับ
้ ตัวนี้น้ำอ้อยจ้ะตัวนี้เพิงเหลื่อมหรือเห็ดเพิงขาขนเนาะจ้ะเนาะ
เบิ่งทองมัน
นั่นเปลี่ยนสีแล้ว
ทองตัวนี้สีน้ำตาลเข้มกว่าเนาะ
จ้าตัวนี้สิออกสีเหลืองๆในจักหน่อยจ้ะ
แต่ว่ารสชาตินั้น เป็นยังไง
แซ่บบ่โลดจ้ะพี่น้องยำกึดกึดจ้า
รสชาติคือกันเนาะ
จ้า
เปรียบเทียบใส่กันแล้วเอาใส่ตา
จ้าโอเคนะพี่น้อง
ครับเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะลักษณะการเกิดของเพิ่น
จ้า หลังเพิ่นสิไปติดใบตองไปเลยจ้ะ
เพิ่งเหลื่อมแล้วบัดนี้ก็
เอาเห็ดผึ้งข้ามจ้าดอกแหลกเลยได้จ้ะพี่น้องนี่
บ่แม่นเห็ดผึ้งเหลืองนี่ครับนี่เห็ดผึ้งแดงข้ามครับ
เบิ่งขาเพิ่นเด้อบาดนี่โอ้ได้อยู่จ้า
ปาดออกเลยปาดออกเลย
ได้อยู่ไอ้วินมันแห้งแล้วนี่ บ่มีหนอนพ่อโต นะ นะ อ้าวคือแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ฟ้าก็ครึ้มมาอีกแล้วครับหลังจากเปิดไปข้าวหนึ่งออกจากป่ายางหน้าขึ้นมาน้ำปลากอปลาซี่หน่อยเลยครับนี่ สภาพป่านะครับฟ้าก็ครึ้มมาอีก คันตกมาอีกจักรอบซิ่งแห้งนี่สิบูมคักอยู่ครับเห็ด ไปลุ้นกันเบิ่งต่อครับยังหนึ่งบาทนี้นี่
อ้าวเห็ดผึ้งดำหลายดอกอยู่ตัวละไอ้วิน
ไปเอาหนึ่งครับ นี่ครับแต่อยู่ใต้เขาดอกสิบ่ดำแห้ง
จ้า
แต่ว่ารสชาติเดียวกันเนาะน้องหนึ่งกับถึงเขาเนาะ
จ้า มื้อนึงสิได้พาพี่น้องอยู่รวมสองมื้อพุ่นละพี่น้องเอ้ย จึงสิได้พาพี่น้องขึ้นไปเทิงเนาะจ้า
ไปเขาลูกได้ก็ถ้าติดตามเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าเขาหลายลูกครับแถบนี้
นี่จ้า ตัวนี้จูมเพิ่นยังบ่ทันดำอยู่เนาะ
แม่น ครับขาสิหลายๆ นี่อีกน้องหนึ่ง
อีกนะจ้า โอ้เป็นเงาเป็นโกดีแท้ เลยเนาะบัด จ้า อีกแล้วนี่ ยังอีกอยู่เนาะจ้า จ้าดอกน้อยเพิ่น
เอาเห็ดผึ้งเอียงมาหันเฮาเอา
เห็ดผึ้งยังเนาะบัดเห็ดผึ้งดำบ่
<laughs> แล้วก็มาต่อเห็ดบดดินอีกครับ กำลังออกใหม่ๆเนาะนี่
จ้า ดอกบ่ค่อยอันนี้ใหญ่เท่าทั้งคู่น้อยวิทย์เนาะ
แม่น
บ่เป็นหยังจ้า
เอ้ดอกใหญ่งาม
เฮ้ยวิทย์ จ้า นี่จ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้าบัดนี้ จ้า เห็ดผึ้งขาลายอีกจ้า นี่ยังบ่เบิดจ้า สามดอกติดกันแบบนี้เลย นี่อีกจ้า เกิดหลายอยู่จ้าหมู่นี่ นี่อีกจ้า เห็ดผึ้งขาลายแล้วก็เห็ดผึ้งข้ามจ้า ดอกน้อยเพิ่นจ้าบัดนี้ เห็ดผึ้งขาลายแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งไข่จุ้มๆงามๆจ้า
ดอกที่สองของมื้อนี้ครับเห็ดผึ้งไข่เฮา
มาเห็ดผึ้งข้ามจ้าบัดนี้
แดงคามมาได้บ่
ได้อยู่จ้า
แดงคามแล้วก็
เห็ดละโงกจ้า นี่จ้า
นี่ครับจำนวนสมบูรณ์เพิ่นเอาเห็ดละโงกแล้วแล้วก็
เอาเห็ดบดดินมาจ้า นี่พี่น้องน้องนึงหาขาบนกันเด้อ
ใบไม้บางนิดนึง
เดี๋ยวเด้อไอ้วิน คุณไอ้วินเบิ่งแหน่ น้องนึงสิตัดขาบนน้องนี่ นี่
ยังอีกบ่
ยังจ้า
อันนี้ใส่ก่อนนี่ครับสุดยอดความนุ่ม
ไอ้วินสิบ่ได้ต้มใส่มาม่าซะบ่มื้อนี้
นี่แหละครับจึงแซ่บ รุ่นนี้ ยังมีอีกรุ่นใหญ่ใส่บิ๊กๆ เหมือนไกลครับ
บุ้ยไอ้วิน
กระดงทะดินดี
งามคักน้อยวินเนาะ โหดแท้
เห็ดบดดิน อยู่ในหลุมพี่น้องขุดขี้โป่มเก่า ขี้โป่มก็หลายได้ยามนั้นอยู่นี่นะน้องหนึ่ง
จ้า
ตูมเพิ่นกระดอกใหญ่กันนะตูม
จ้า
ครับ
ฟังเสียงขาเพิ่นได้ยิน อ๋อของเฮ็ดพุดดินยักษ์อีกแล้วจ้า
มันมวยก็รุ่นเฮฟวีเวทครับนักมวย มันเป็นรุ่นจูเนียร์แบนตัมด้วยครับ เจอดอกใหญ่ๆไปเครื่องตาใหญ่นะครับ เอาเห็ดบดดินยักษ์เลยครับ
เห็ดมันปูจ้า
เอามุมสูงนะครับเพราะว่าอยู่ในป่าโลก มันปูก็ออกนะครับ พี่เบิ่งดอกครับ ใส่นำกันกับเห็ดบดดินน้องหนึ่ง
จ้า ตัวนี้ดอกน้อยเพิ่นจ้า กำลังจูมงามเลยจ้ะน้องนึงว่ะ นี่ เฮ็ดบดดินแล้วก็สิได้พาพี่น้องเมื่อแล้วเนาะจ้ะน้องก็บ่ายโมงแล้วจ้ะ
นะครับ ดอกน้อยเพิ่น
จูมเพิ่น
แล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงกันแม่นบ่น้องหนึ่ง
จ้า
มาสรุปเห็ดกันครับ ผลงานครับเป็นจังใดมื้อนี้
มื้อนี้หาอยู่ป่าลุ่มเนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะเห็ดบดดินของเฮาจ้า
เห็ดมันปูก็มีแน่อยู่ครับผมบ่ได้ถ่ายเบิด
จ้าเป็นเห็ด จ้า
ก็ถือว่านี่ได้หลายได้เห็ดดอกใหญ่นำเนาะ
จ้า
ให้หลายอยู่นี่บ่
นี่จ้าเห็ดผึ้งรวมของเฮาเนาะจ้าตัวนี้เห็ดละโงกก็มีจ้า
เห็ด ละโงกก็ ถึง ครบสีครับมื้อนี้ เหลืองแดง ขาว แล้วก็มีเห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งหลายอย่างครับขึ้นในคลิปแล้วน้องหนึ่งเนาะ
จ้า เห็นแล้วจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้น้องนึงก็พาพี่น้องมาบ้านน้องเมกเนาะจ้าป่าลุ่มเนาะจ้าตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเนาะจ้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับอ้ายวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าว่าน้องนึงกับอ้ายวินสิพาไปหาหยังแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
แล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านครับ สำหรับคลิป วันอาทิตย์ที่17เมษายน2565นี่ก็เสียมลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะครับเนาะ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับอย่ามีโรคภัยมากำกายคือเก่านะครับเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ เอาให้น้องนึงเดี๋ยวจะพายให้ ไปเอารถเข้าบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกันครับบ้าน พบกันมื้อใหม่ครับผม